โดนจะได้ <laughs> อยู่นู่นแหละ ตัวใหญ่หลบเลยเคลียร์เลยไอ้พวกนี้เคลียร์เลยเคลียร์เลยเก็บออกให้หมดเลยเอาตัวนี้ก่อน โดนแล้วเอา เอาเอาดิเก็บเลยเก็บเลยเรามารับช่วงเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปรู้ รู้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 
แล้วก็เล็กไปด้วย
เอามานี่
ส่งไปอ่ะ โดนแล้ว เก็บไปเรื่อยวัดไปเรื่อยวัดไปเรื่อย ตั้งคันตั้งคันวัดตั้งคันวัดเออไปเรื่อยไปเรื่อย โดนตั้งตั้งนี่ตั้งตั้งก่อได้ก่อเลย เก็บเลยน้องพลอยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเบียงออกเลยเอาตรงนั้นออกให้หมดเลย เก็บให้ดีเอาพันพันแบบที่ลุงสายทำให้ดูอ่ะ
ไงวะ
พันพันเงี้ยพันไว้กับมือหมุนน่ะตั้งกันดีเนี่ยยืนดีๆ เนี่ยก่อได้ เดี๋ยวมันนี่แหละมันจะมาสู้มาสู้เราใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวถ้าโดดแล้วใช่แหละ ก่อไปก่อไปก่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟเดี๋ยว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 มันสีมันสีมันสี เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามปล่อยมันล้างไปก่อนปล่อยมันล้างไปก่อนอย่าอย่าให้มันสี
หลุดนะครับ
ได้หมดแล้ว
น้องไผ่ เอาเอานุ่นไปเสียบไว้ข้างหลัง
อันนี้เหรอ
เออ ไอ้นุ่นเสียบไว้ข้างหลัง
หลุดไปแล้วมั้งในป่า
มาอยู่อยู่ อยู่อยู่เอาเอาถือไว้กัน
อะไร เอา
เข้าไปแล้วอ่ะ
อยู่อยู่มันตามมา ตามมาตามมาตะขออยู่ไหนวะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ มานี่แล้วนี่ น้องพลอยเก็บไอ้นี่เบี่ยงไปทางซ้ายเลย
เออ
รู้กันครับมา อ่ะ ในอินทรีย์มั้งวะ
ไม่น่าใช่ครับ
ฮะ ไม่รู้มันดิ่งเดียว
ยังอยู่ไหม
อยู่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 
ไม่อะไรเลย
เออยาวยาว
อยู่อยู่อยู่ขาวปะ
เฮ้ยยาวยาวอินซีอ่ะ
ยาวยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเซนหน้ารอบด้วยนะน่าจะอินทรีย์มั้งวะเดี๋ยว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  เลียงสายด้วยที่เลียงสายอย่าให้มันปีนข้างใดข้างหนึ่ง ยาวๆเขาขาวเว้ยอินทรีย์เว้ย
โอ้ย
แจ๋วเว้ยอินทรีย์อินทรีย์อินทรีย์
โอ้ยมันเริ่มเลยอ่ะ
เนี่ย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 หลังไปหลังไปอย่าอย่าเหนียวงี้อย่าเหนียวยืนนี่เด้งไปนู่น จะทำอย่างนี้อย่ามันเข้าท้องเรือเออมามามาอินทรีย์อินทรีย์
เกี่ยวอะไรอยู่อ่ะ
มันพันกันช่างมันก็ก็พอลากมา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 เบี่ยงมาเบี่ยงมา โดน
ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว ต้องรีบล้อมเฮ้ย ไปยืนไปนู่นไปนู่นไปนู่นอุ้ย
พลอยถ่าย
หลักดีๆหลักดีๆอ่ะยืนก่อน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 
มันเริ่มเดี๋ยวให้ตะกี้ถ่ายเดี๋ยวให้ตะกี้ถ่าย
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนไปยืนนู่นยืนนู่น
เดี๋ยว
คู่น้องพลอยนะ
อุ้ยหนักหนัก
อืมโอ้ยเฮ้ยระวังโดนน้องพลอย น้องพลอยถอยไปนู่นถอยไปนู่นก่อนถอยไปนู่นก่อนโอ้ย ยืนยืนดีๆหลักดีหลักดี
อุ้ยคนใหญ่อ่ะ
หลักดีหลักดี
ฮะผ่านไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ปากปลาอย่าหันไปทางน้องเขาดิมันทางนี้เออต้องหันปลาออก
มันกัดเหรอคะ
โว้ยมันสะบัดนี่มันโดนเบ็ดใครมาเนี่ยมันขาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็นสนิมเราเห็นปะ
เออ
เออเอาจับไว้ พยายามเวลาเรายกปลาอย่าหันปากปลาไปหาใครก็ได้ให้มันหันออกอย่างนี้อย่างเดียว โอเค นะเราถ่ายรูปก่อน
ว้าย แล้วหางอะคะ หาง
ห่างไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ
เป้ต้องแบบ
นี่ครับ นี่ครับเบ็ดเขียว เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮะ
เดี๋ยว
หนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป ขอผ้าหน่อย
เหนื่อย
เอาพันไม่แล้วมันพันสายใครมา
เอาอะไรนะครับ
เฮ้ตามสเต็ป
อันนี้มันพันสาย
เอาผ้าขอผ้า
เอาผ้าไว้ให้ไต่เขาก่อน
เอาผ้าผ้าให้หน่อย
ค่ะ
ตัวนี้กิโล
ว่าไง ห้าโลครับ
โอ
เว้
้
ย
โลละสองร้อยห้าสิบ
แม่พลอยเอาไปทำปลาเค็ม
คิดว่าน่าได้มั้งห้าโล
ปลาเค็มอะคะ
ตี ตีน้อยๆกันปลาอินทรีปลาเค็มที่ไหนอะ
เอาแล้วแล้วปลาเค็มมันเอาปลาอะไรไปทำปลาเค็ม
ก็อินทรีนี่แหละ
เออนั่นแหละ
แล้วเมื่อกี้ตัวเองว่าอะไร
ปลาเค็ม
จะเค็ม
ปลาเค็มอันนี้ปลาอินทรี
เออ
มันยังไม่เค็ม
เออ เฮ้ยเราจะเอาไปอวดไอ้เพื่อนพลอยที่ชื่อไอ้วุฒิชัย
เรายังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ฮะ
โอ้โห
อันนี้ถือว่าใหญ่ไหมคะ
ฮะโอเคยุ
ก็ได้อยู่